วันนี้มีแดดออกด้วย แมวก็อยากมาอาบแดด แต่ว่าลมแรงเสียเหลือเกิน แอบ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 อยู่ในกองฟืน นี่คืองานที่เราจะต้องทำให้เสร็จ <laughs> ตัดฟืน มีตัวช่วย ตัวช่วยหรือตัวยุ่งไม่รู้เนี่ย ออสติน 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 อากาศดีมีแดด โอเค เสียอย่างเดียวคือหนาว ลมเป็นลมหนาว ลมที่พัดมาจากฝั่งฟินแลนด์ก็คือฝั่งทะเลนะ มันจะเป็นลมหนาว แต่ถ้าพัดมาทางนอร์เวย์ จะเป็นแบบบรรยากาศจั่งใดล่ะ บรรยากาศดีอะ ถ้าเป็นลมแบบ แต่ถ้าลมมาจากทะเลเนี่ยคือแบบจะรู้เลยอะว่า ออกมาข้างนอกแล้ว หน้าตาเฮาเป็นแบบตึงๆ อะ ลมทะเลน่ะต่างกัน ความหนาว ความเย็นจะต่างกัน แมวก็เช่นเดียวกัน ออสติน โอ้ย เข้าไปในป่ามุ้ยซะเนาะบัดนี้ ป่ามุ้ย ป่ามุ้ยฝรั่ง ป่ามุ้ยฝรั่ง เข้าไปใกล้บ่ได้แล้วนะ คันมาขนาดเลย หมากตำแย หมากตำแยฝรั่ง วิธีการดักนก ขั้นตอนการดักนก อันดับแรกคือเราต้องพรางตัวก่อน <laughs> เราต้องพรางตัวก่อน วันนี้เพิ่นพรางตัว มีใครเห็นแมวไหม มีใครเห็นแมวไหมเนี่ย แมวเด้อ สีส้มๆ ลายๆ เนี่ย จะได้สักตัวไหมนกอะ หึ จะได้สักตัวไหมนก มานอนรออยู่อย่างนี้มันไม่บินมาหาเด้อนกนั่น ฮะ มันจะบินมาหาอยู่บ่ มันไม่มาเด้อ มาซุ่มอยู่กลางลานหญ้าอย่างเงี้ย มันไม่มานะ หรือว่าเอาแค่อาบแดด <laughs> อาบแดดเฉยๆ ใช่ไหม